นี่แหละที่ผมบอกว่ามีเป็นรอยหมี่ เล็บหมี่นะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับเล็บหมี่นะท่านผู้ชม ดูแล้วตัวมันจะใหญ่มากเลยนะครับ นี่เลยครับผู้ชมมันคือไปกินพวกลำผึ้งนะ ที่มันซ่อนตามอ่า พวก ในหลุมของไม้ต่างๆและชมนี่เลย เล็กมันน่ากลัวมาก เล็กยาวมากเลยครับผู้ชมดูดิ นะอันนี้ของจริงนะท่านผู้ชม มารอยกัดรอยกัดมาทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ข้างบนนี่อันนึง เดินกลับไปเลยนะ เดี๋ยวป่าเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยนะ ทางไหนจ๊ะ อายุง ผมช่วยไหมอายุง มาผมช่วย โอ๊ย คือพวกนี้มัน กลัวมันเกี่ยวดวงมือนะมันคมมากเลยนะ อายุใช่เรามาทางนี้ป่ะ
ฮะ
ใช่เรามาทางนี้ป่ะ
ไปดิ อย่าลืมขอทุกเวนเนอร์